อ้าวสวัสดีนะครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับกับเกม Unturned นะครับผม แล้ววันนี้ผมจะมาแนะนำทริคดีๆ ให้เพื่อนๆได้รู้กันนะครับ กับ Unturned Quick Trick โอเคครับ ทริคอย่างแรกของเราในวันนี้ก็คือการคราฟกล่องนะครับ วิธีสร้างกล่องเก็บของ เพื่อไม่ให้เพื่อนๆต้องแบกของตลอดเวลาแล้วไปตายตกนะครับ หลังจากที่เราหา safe house ได้ เราก็ไปสร้างที่เก็บของใน safe house เรานะครับ ไว้เป็นการเก็บวัตถุดิบต่างๆที่เราหามาได้นะฮะ กล่องเกมนี้ก็จะมีที่ผมเจอนะตอนนี้นะครับ จะมีอยู่2แบบก็คือกล่องแบบ6ช่อง กล่องกับกล่องแบบ4ช่องนะครับ วันนี้เราจะมาสอนคราฟกล่องทั้ง2แบบเลยแล้วกันนะ ก่อนอื่นเพื่อนๆจะคราฟกล่องได้เพื่อนๆต้องมี skill craft ก่อนนะครับ มีทักษะในการคราฟ craftsman แล้วเพื่อนๆก็ต้องมีวัตถุดิบก็คือ wood frame กับ wood cord นะฮะ อันนี้คือ wood frame นี่คือ wood cord นะครับ เราเอา wood frame กับ wood cord มารวมกัน จะได้กล่อง4ช่องนะครับ แล้วเราจะหา wood frame กับ wood cord ยังไงล่ะครับ มาผมจะบอกต่อไปจากนี้แหละครับ วิธีการหา เราต้องมีขวานก่อนนะครับ ขวานหาได้จากฟาร์ม หรือจากบ้านตามบ้าน มันจะ spawn ตกตลอดนะครับ แล้วก็สถานีดับเพลิง ก็เป็นวิธีหาขวาน พอเราได้ขวานมาแล้ว เราก็ต้องไปหาไม้ครับ ไม้หาได้จากไหนก็คือหาได้จากทุกอย่างในเกมนี้ครับที่เป็นไม้นะต้นไม้อะไรเงี้ยฮะ ไม่ใช่ทุกอย่างสิ หาได้จากต้นไม้ในเกมนี้ เรามีขวานแล้ว เราก็ไปตัดต้นไม้นะฮะ ไป เราตัดต้นไม้ โอเค ตัด ตัด ตี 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 โอเคครับ พอตัดต้นไม้ไปสักพักหนึ่งแล้ว ก็จะมีวัตถุดิบ drop มานะฮะ ก็คือ log กับ stick โอเคครับ แล้วก็เก็บมาให้หมดเลยฮะ เก็บมาให้หมดเลย โอเคครับ เราตัดอีกต้นหนึ่งครับ โอเคครับ Log Sticks โอเคครับ เก็บมาให้หมดเลยนะ เพื่อนๆ พอเราได้วัตถุดิบมาค่อนข้างเยอะแล้วนะฮะ เราก็เดินไปที่ safe zone เพื่อไปทำการสร้างกล่องเก็บของของเราขึ้นมานะครับ เราจะสร้างตรงนี้ก็ได้ครับ แต่มันจะไม่ปลอดภัย เดี๋ยวจะมีซอมบี้มา เราไปที่ปลอดภัยดีกว่าเนาะ ก่อนที่จะสร้างของ โอเคครับ หลังจากที่เรามาจุด safe zone เราแล้ว เราก็เริ่มต้น craft ได้เลยนะครับ กดที่ craft เราจะทำการสร้าง wood frame ก่อนนะครับ ไปทีละ step เลย เราจะได้ wood frame มานะ เราต้องเอา log มาทำการแปรรูปครับ เป็นบอร์ด พอเราได้บอร์ดมาเราก็กด craft ไป โอเค เราได้บอร์ด เป็นบอร์ดหมดเลย เราได้บอร์ดมาแล้วนะครับ เราก็จะเอาบอร์ดไปทำการแปรรูปเป็นไม้สี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ ที่ยังไม่ใช่ frame ครับมา โอเค ทำสัก 10 อันพอ โอเคครับ แล้วก็เอาไม้ที่ได้จากบอร์ดมานะครับ มาแปรรูปอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็น frame เพื่อนๆก็ได้ frame แล้วนะ โอเคครับ เพื่อนๆก็ได้ frame มาแล้วนะ หา frame มาได้แล้ว ต่อไปเป็นไม้ cross เพื่อนๆจะได้อย่างไงนั้น เพื่อนๆก็คือ1 stick ครับ ที่ drop มาจากต้นไม้ drop มาอยู่แล้ว เพื่อนๆก็จะเป็นเอา stick มาใส่เป็น wood support โอเคครับ หรือถ้าเกิดเพื่อนไม่มี stick เพื่อนก็สามารถเอาบอร์ดมาทำเป็น stick ได้นะครับ โดยการที่เอาบอร์ดมาใส่ผสมกับเลื่อยไม้ เลื่อยหั่นไม้ ก็จะได้เป็น stick แล้วก็ craft เป็น stick มาเลย โอเค แล้วเราก็เอา stick pure ๆ เราเอาเลื่อยหั่นไม้ออก เอา stick pure ๆ มาใส่ เราก็จะได้เป็น wood support สร้างเป็น wood support เลยนะครับ พอเราได้ wood support มาแล้ว เราจะทำการแปรรูป wood support ที่เป็น wood cross เราก็ได้ไม้ cross มาแล้วนะครับเพื่อนๆ ทีนี้เราก็จะรู้แล้วว่าเราสามารถหาไม้ frame กับไม้ cross ได้จากไหน ก็คือจากต้นไม้นะครับ แล้วมาแปรรูปตามวิธีของผมเรื่อยๆนะครับ เพื่อนๆดูครั้งแรกไม่เข้าใจเพื่อนๆสามารถย้อนกลับไปดูครั้งที่2ได้นะครับ เพื่อความเข้าใจมากยิ่งขึ้นในการทำกล่องเก็บของ หลังจากที่เราได้ wood frame กับ wood cross มาแล้ว เราก็จะเอา wood frame กับ wood cross มาผสมกันครับ แล้วเราจะได้เป็นกล่อง 4 ช่องครับ เราได้เป็นกล่อง 4 ช่อง โอเค เราได้กล่อง 4 ช่องมาแล้วนะครับเพื่อนๆ แล้วทีนี้เราจะทำกล่อง 6 ช่องยังไงเหรอครับ แล้วก็กล่อง 4 ช่องที่ได้มาครับ ไปใส่ทับ wood frame ก็คือเอาใหม่ ไม่ใช่ใส่ทับ เราเปิดช่องคราฟมา ช่องคราฟเปล่าๆ เรากล่อง 4 ช่องไปวางไว้ ผสมกับ wood cross 3 ชิ้น จะเท่ากับได้ wood cross 3 ชิ้นนะครับ แต่ในนี้จะมีจำนวน 10 ชิ้น เพราะมันติดกันมาอยู่แล้ว 1 กล่อง 4 ช่องบวกกับ wood cross 3 ชิ้นจะได้กล่อง 6 ช่องครับ โอเค เพื่อนๆก็ได้กล่อง 6 ช่องมาใช้กันแล้วนะ เรามาดูกัน นี่นะครับ หลังจากที่เพื่อนๆได้กล่องมาแล้ว เพื่อนๆก็เลือกได้เลยว่าเพื่อนๆจะเอากล่องของเพื่อนๆนี้ไปเก็บไว้ที่ตรงไหน โอเคครับ เราได้ทำการวางกล่องแล้วนะครับ เรามาดูกัน นี่ฮะ มี 6 ช่อง อันนี้คือช่องไอเทมธรรมดาของเรา เราสามารถเอาของมาเก็บได้ครับ โดยการคลิกขวาที่ไอเทม แล้วก็เอามาคลิกซ้ายที่ช่องเก็บของครับ คลิกขวาที่ไอเทมไปที่ช่องว่างของช่องเก็บของ คลิกซ้าย เนี่ยครับกับ Unturned Clip Unturned Trick by BL Channel นะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับกับทริคทำกล่อง เพื่อนๆชอบหรือไลค์ก็สามารถมา Subscribe Channel ได้เลยนะครับ แล้วเราจะอัพทริคเด็ดๆ โดนๆ ให้เพื่อนๆ ได้ชมกันเรื่อยๆครับ กับรายการ Unturned Tricks by BL Channel ครับ ขอบคุณมากครับ